สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับเข้ามาพบกับผมอีกครั้งในช่อง Mountainman Chai Channel นะครับผมวันนี้ก็ตามเคยครับน้ำผึ้งเดือน5ครับมาล่าน้ำผึ้งเดือน5ครับผมก็พอดีมีน้าเขาเจอมาเขาก็เลยเรียกผมมาตีนะผมก็ ต่ำที่สุดในประวัติการที่ผมเคยตีมานะผมก็สูงประมาณสัก20 เมตรครับผมก็รังก็ใหญ่ใช้ได้นะผมก็มาลุ้นกันครับว่า จะได้หัวน้ำเยอะไหมครับรังนี้ ก็รู้สึกว่ามองจากข้างล่างก็หัวน้ำตูมอยู่พอสมควรนะผม ก็ ก่อนอื่นที่จะไปดูชมคลิปกันก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไหม And say hello to all my friends who all say hello to everyone who come to visit my video. So today I gonna take you come to see how to collect wild honey. So first we go to watching the video. You please subscribe and plus like for me too. Then you gonna see next video. ก็วันนี้ก็ ลองชุดใหม่อีกแล้วนะครับผม รู้สึกว่าชุดมันเบาบางมากแล้วนะชุดก่อนก็รู้สึกว่า แน่นเกินไปนะครับผมหนักเกินไป เฉพาะชุดก็หนัก ชั่งดูกันก่อนว่า8 กิโลนะครับผม ก็รู้สึกว่า มันอึดอัดเกินไปอันตรายเกินไปนะครับผมก็เลย ลองเอาชุดนี้มาใส่ดูนะครับผม ชุดนี้เบาครับแต่ก็บางก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับผม ก็ รู้สึกว่าต่ำที่สุดที่เคยตีมาแล้วเหรอครับรังนี้ นี่ครับ รังใหญ่มากนะครับ รังโง่สวยๆครับ นี่ครับผม ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคตัดกันเลยครับ ทับรังนะครับ ต้องตัดรัง โทษทีนะครับ ทางทับรังต้องตัดครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ครับทอยหายไปลูกนึงครับ ครับผมก็รังนี้ก็เป็นอีกรังหนึ่งที่ ต้องตัดรังอ่อนนะครับ เพราะว่า ถังผมไปชนใส่รังมันขาดนะครับผมก็ สุดวิสัยจริงๆ ก็ รังนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมก็ ผลงานก็พอใจอยู่ ก็ น้ำหัวน้ำหวานก็ประมาณ2 ขวด2 ขวดกว่าๆครับผม ถ้าตีอย่างเดียวก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ว่า อาศัยว่าทำคลิปให้นานะได้ชมกันด้วย ก็น้ำหัวสวยครับ เหนียวดีมากครับ
กล้องดับ
ครับมันเป็นอย่างครับ มันถ่ายอยู่ ครับผม นี่ก็น้ำหวานนะครับ ก็ประมาณ2 ขวดกว่าๆครับผม น้ำสวยมากไอ้ รังนี้น่าจะเป็นน้ำผึ้งดอกลำไยนะผมเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในป่ามันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับผมพอดีน้าเขาเจอแล้วก็เรียกผมมาตี โอเคครับขอบคุณมากสำหรับ พี่ๆนะที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็ช่วย กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ชุดนี้เขา